สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ วันนี้เนาะค่ะวันอาทิตย์ คนส่วนมากก็จะพากันนอนนะคะท่านได้ตื่น ตอนนี้แปดโมงเช้าเนาะค่ะเนาะก็ประมาณสี่องศานะคะ คนอื่นก็นอนหลับไหลบ้านช่องก็เงียบสงบแต่เปรี้ยวก็ตื่นมานะคะท่านผู้ชม เปรี้ยวนอนบ่หลับคือคนอื่นหรอกค่ะ อ่าเปรี้ยวนอนสวยสุดก็เจ็ดโมงเช้าค่ะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะค่ะเปรี้ยวก็จะมาพูดถึงอันสามีที่ไม่ใช่คนฝรั่งของเปียวเนาะค่ะ อ่าแล้วก็ เขาอยากใช้ชีวิต ร่วมกันอยากสร้างอนาคตแล้วก็สานฝันด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะไอ้บ่ว่าสามีของเฮาสิเป็นคนประเทศใดบ่ว่าสิเป็นคนสูงต่ำดำขาวถ้าเขาพอดีกับตัวเฮา นั่นก็คือว่าใช่แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าแฟนเปียวเป็นคนประเทศใดสามารถเข้าไปย้อนเบิ่งคลิปที่เปียวแนะนำ เรื่องส่วนตัวของเปียวนะคะเปียวบ่อยากพูดถึงประเทศแล้วก็บ่อยากพูดถึง อ่าอีหยังบ่อยๆในคลิปนะคะเพราะว่า มันจะมีปัญหาเนาะค่ะเนาะเฮาเอาเท่าที่พอเปิดเผยแล้วก็เว้าได้ถ้าผู้ใดตั้งใจฟังอีหลี ในคลิปก่อนๆจะรู้นะคะว่าเปียวเป็นคน แฟนเปียวเป็นคนประเทศใดนะคะ เปียวต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะที่มาถามแล้วเปียวบ่สามารถเขียนบอกได้นะคะ การทำคลิปวิดีโอจริงๆแล้วเปียวต้องการเน้นให้เห็นปัญหา ครอบครัวแล้วก็อยากให้เห็นว่าการที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยค่ะสาวไทยที่ผ่านการมีครอบครัวเขาต้องพบเจอปัญหาอีหยังแน่กว่าเขาจะมาได้มาเป็นมาดามกว่าเขาจะ ฟันฝ่าอุปสรรคกว่าจะเป็นที่ยอมรับของครอบครัวนะคะ หลากหลายช่องก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องราวของเปียวเปียวขอพูดถึง ช่องของมาดามบ้านนอก Life in Sweden ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม จากที่เปรี้ยวติดตามแล้วก็เป็น เอฟ ซี ช่องของเพิ่นมาเข้าปีที่สองเนี่ยนะคะ เอ่อ เพิ่นก็มีเรื่องราวหลากหลายอย่างนะคะท่านผู้ชม แล้วเพิ่นก็ออกมาเล่าเรื่องของตัวเอง จน ตอนนี้นะคะ แฟนเพิ่นป่วยนะคะ เพิ่นก็เลยต้องกลับไปดูแลแฟนเพิ่นนะคะ เปรี้ยวในฐานะคนที่อยู่ในต่างประเทศมาหลายปีค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวเข้าใจสถานะที่เพิ่นกำลังเจออยู่ณตอนนี้นะคะ อ่า อย่างหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชม การที่คนออกมาเฮ็ดเรื่องราวของเขาให้เฮา ให้เฮาได้ฟัง ให้เฮาได้รับชมนะคะ ทุกครั้งที่เฮ็ดนั่นนะ สิบนาทีถึงสิบห้านาที บ่สามารถ อ่า อธิบายเรื่องราวได้ทั้งหมดนะคะ ลองให้โอกาสคน แล้วก็ลอง อ่า ให้เวลาที่เพิ่นออกมาเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของเพิ่นก็คงจะเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ แล้วก็ท่านผู้ชมคะ การเฮ็ดอิหยังเฮาบ่สามารถถูกใจคนได้ทั้งโลกนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นคนไทยด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาแล้วก็ลองไตร่ตรองเบิ่งว่าสิ่งที่เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดอิหยังอยู่ อย่าฟ้าวเขียนหรืออิหยังที่ทำลายจิตใจกันเลยค่ะ เพราะว่ามันตัดแล้วก็บั่นทอนสุขภาพจิตของคนนะคะ บ่ว่าเปรี้ยวเองนะคะ แค่เจอคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้เรารู้สึกท้อนะคะ อย่าเขียนอิหยังที่บั่นทอนกันแล้วเฮ็ดให้เสียความรู้สึกเลยค่ะ ทุกๆคนต้องการกำลังใจค่ะ ไม้ล้มอย่าข้ามเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมนั่นล่ะค่ะ อันเอาเป็นว่ามาเล่าเรื่องฟังเรื่องของเปียวเนาะค่ะว่าหลังจากที่เปียวตัดสินใจซื้อบ้านกับแฟนนะคะ แฟนเปียวเองก็ถามความคิดเห็นส่วนตัวว่าเปียวนะต้องการแบบใดนะคะ เพิ่นก็พาเปียวไปเบิ่งหลากหลายหลังนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่นได้บอกว่าที่รักมันมีแต่หลังเก่าๆอหย่างซี้นะเพิ่นก็เลยอยากให้เปียวได้สิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีสุดๆ เพราะว่าเปียวช่วยคล้ายๆกับว่าในเวลาที่เพิ่นล้มนะคะท่านผู้ชมเปียวก็ช่วยบ่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง เพิ่นเพิ่นขาดเรื่องเงินเงินทองเปียวก็ช่วยเหลือนะคะ อา อาชีพหมอนวดนะคะท่านผู้ชมสามารถเก็บเงินแล้วก็ช่วยเหลือแฟนในวันที่แฟนเดือดร้อนในแฟนที่ลำวันที่แฟนลำบากนะคะ จนถึงจุดๆหนึ่งเพิ่นถึงซาบซึ้งบุญคุณเปียวเห็นบ่คะเพิ่นบ่แม่นคนไทยด้วยกัน เพิ่นยังซาบซึ้งน้ำใจเปียว เพิ่นอยากตอบแทนเปียวคืน ท่านผู้ชมคะคู่ชีวิตนี่บ่แม่นว่าจะมีแต่ความสุขบ่แม่นว่าเราจะได้สามีที่รวยแล้วก็บ่แม่นว่าเราจะได้สามีที่ถูกใจเสมอไปนะคะ การที่ให้โอกาสเขาเริ่มต้นใหม่ การที่ให้โอกาสเขา อ่า แสดงตัวตนแล้วก็ ให้พิสูจน์นะคะว่าเขาเป็นคนแบบใดนะคะ แฟนเปรี้ยวบ่แม่นคน perfect แล้วแฟนเปรี้ยวก็บ่แม่นฝรั่งนะคะ แล้วเพิ่นก็เป็นคนที่บ่ได้ร่ำรวย แต่เปรี้ยวให้โอกาสเพิ่นถึงห้าครั้งที่จะปรับจูนตัวเพิ่นให้เข้ากับเปรี้ยวได้นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเป็นหยังเพิ่นถึงให้เกียรติเปรี้ยว แล้วเป็นหยังเพิ่นถึงให้เปรี้ยวตัดสินใจอิหยังด้วยตัวเองนะคะ เพิ่นนะคะอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดของเปรี้ยวก็คือเพิ่นพาเปรี้ยวไปเบิ่งที่ดินนะคะ ที่จะซื้อแล้วก็สร้างขึ้นมา เปรี้ยวมาคิดคำนวณเบิ่งแล้ว เฉพาะซื้อซื้อที่ดินนะคะท่านผู้ชมสองล้านสวีเดนนะคะสองล้านสวีเดน กะคูณเงินไทยไปค่ะ สามจุดห้า แล้วกว่าจะสร้างบ้านขึ้นมาเป็นพื้นฐาน กว่าจะใส่ประตูที่เราชอบ ดีไซน์เองนะคะ ในโปรแกรมว่าเราจะเอาแบบใดนะคะเนาะ ตอนนั้นกำลังเป็นที่นิยมนะคะ คนอยู่ในแถบที่เปรี้ยวอยู่เขานิยมดีไซน์บ้านเอง สร้างเอง งบประมาณส่ำใดเราเลือกเองนะคะ แล้วก็มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ เปรี้ยวเป็นคนคิดคำนวณเองนะคะท่านผู้ชม เสร็จเปรี้ยวบอกแฟนเปรี้ยวว่าที่รัก ในบั้นปลายชีวิตของฉัน ฉันอยาก ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ฉันบ่อยากเป็นหนี้เป็นสิน ฉันบ่รู้ว่าชีวิตฉันจะ ยืนยาวไปขนาดใด ฉันอยาก บ่อยากเป็นหนี้หลาย เปรี้ยวก็เลยว่าจั่งซี้ แฟนก็เลยว่าเธอคิดว่าจั่งใด ท่านผู้ชมแฟนเปรี้ยวน่ะเป็นคนหัวดื้อค่ะ พาเปรี้ยวไปเบิ่งเพื่อที่จะอันกล่อมให้เปรี้ยวมักไปตามเพิ่นนะคะ เปรี้ยวคิดเบิ่งแล้วงบประมาณนะคะ เบ็ดเสร็จ อันนี้เปรี้ยวคิดเองนะคะ ห้าถึงหกล้านสวีเดนค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวว่าเปรี้ยวบ่เอาดอก เปรี้ยวบ่อยากได้ เปรี้ยวอยากมีกินมีใช้ไปวันๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็พอ เปรี้ยวบ่อยากเป็นหนี้เป็นสินหลายในประเทศเมืองนอกนะคะ เปรี้ยวว่าจั่งซี้นะคะ แฟนเปรี้ยวก็เลยตามใจนะคะ เปรี้ยวก็เลยหาเบิ่งบ้านนะคะ พากันซอยเบิ่งหาเบิ่งจนเปรี้ยวได้บ้านที่ถูกใจค่ะ เปรี้ยวไปเบิ่งบ้านทั้งหมดมา เอ่อ สองปีเข้าสามปี เจอบ้านหลังหนึ่งที่เปรี้ยวถูกใจค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเก่านะคะ แล้วก็บ่ได้แพงอิหยังมากมาย แล้วเปรี้ยวก็ชอบที่ว่ามีพื้นที่สวนให้เปรี้ยวได้ปลูกผักนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้สถาน อ่า โรงพยาบาล อยู่ใกล้ที่ทำฟัน อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า แล้วก็บ่ไกลจากหม้องทำงานเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ ปั่นจักรยานไปนี่ก็สิบนาทีก็ถึงแล้วจั่งซี้นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ยิมออกกำลังกาย แล้วก็อยู่ใกล้แม่น้ำ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เลยเป็นเหตุให้เปรี้ยวเลือกบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ก็บ่ได้ว่า perfect เลิศหรูอิหยังค่ะ แต่ว่าเหมาะสมสำหรับเราสองคนนะคะ แล้วเราก็มาเติมแต่งต่อเติมเอานะคะ ตามที่เราชอบ เก็บสะสมตามกำลังของเรานะคะท่านผู้ชม การสร้างครอบครัวนะคะ ของเปรี้ยวในความคิดของเปรี้ยวนะคะเฮาบ่จำเป็นต้องมีแฟนรวยนะคะ เพราะว่าคนเฮา อ่า วาสนาบุญมันต่างกันนะคะท่านผู้ชม อ่าเฮาได้ส่ำใดเฮาเอาส่ำนั้นบ่ต้องไปฝืนหลาย อยู่กับไผอยู่กับสิ่งใดแล้วเฮามีความสุข สุขบ้างทุกข์บ้างนะคะ แล้วแต่กำลังเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ให้เฮาพอเพียงในสิ่งที่เฮามีอยู่นะคะ มีความสุขในทุกๆวันบ่ต้องดิ้นรนอิหยังหลาย แล้วก็ มีอนาคตที่วางแผนไว้ เท่านั้นล่ะค่ะสำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวคิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะคิดเห็น พอๆกันกับเปรี้ยวเนาะค่ะก็บ่ได้แตกต่างอิหยังกันขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเท่านั้นก็พอค่ะ มีกินมีใช้ในในทุกวันก็พอดูแลสุขภาพด้วยนะคะท่านผู้ชมติดตามวิดีโอต่อไปค่ะ ว่าเปรี้ยวจะมาพูดถึงอิหยังขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในวันพระนี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ